เต้-ต๊อดเคลื่อนไหวแล้วหลังปิดตำนานเจ้าพ่อเมืองปากน้ำเอ๋ชนม์สวัสดิ์ ก่อนอื่นต้องแสดงความเสียใจเมื่อเอ๋ชนม์สวัสดิ์เจ้าพ่อเมืองปากน้ำได้รับการยืนยันว่า เสียชีวิตแล้วเสียชีวิตเมื่อกลางดึกเวลา 1:15 น.ที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์ก่อนจะเคลื่อนร่างจากจังหวัดบุรีรัมย์มาประกอบพิธีทางศาสนา ที่บ้านขาวริมแม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดสมุทรปราการ และล่าสุดเต้-ต๊อด สองทายาทสิงห์นั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้วหลังปิดตำนานเจ้าพ่อเมืองปากน้ำ เอ๋ชนม์สวัสดิ์เสียชีวิตกระทันหัน โดยเต้ภูริศนั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยม28ขอแสดงความเสียใจด้วยครับพี่ ขณะที่ต๊อดนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยม28รักพี่ครับ ท่ามกลางโลกโซเชียลที่เข้ามาแสดงความเสียใจกับการจากไปเจ้าพ่อเมืองปากน้ำอย่างเอ๋ชนม์สวัสดิ์ อย่างมากมาย